เดี๋ยวผมจะพามาชมวิธีการแก้ปัญหาน้ำมีตะกอนนะฮะ แล้วก็มีหินปูนค่อนข้างสูงนะครับ บ้านหลังนี้นี่ใช้ระบบการกรองที่เรียกว่าล้างสารกรองอัตโนมัติ เพื่อจะมาแก้ปัญหานี้นะครับ น้ำที่นี่ต้นทางนะฮะ เป็นน้ำบาดาลนะฮะที่สูบมาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเข้าไปเก็บในแท้งปูนด้านหลังนี้นะครับ นี่ฮะเป็นวงปูน แล้วก็จะมีท่อส่งน้ำมาที่ปั๊มอัตโนมัติตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะดันน้ำเข้าถังกรองสองใบนี้นะครับ ถังกรองถังแรกก็จะใส่สารกรองอ่าแมงกานีสนะครับ แล้วก็ถังที่สองจะเป็นสารกรองเรซินนะฮะเพื่อจะกรองหินปูนออกนะครับนี่ครับ ถังใช้เป็นขนาด สิบสี่คูณหกสิบห้า นิ้วนะครับผมเป็นถังไฟเบอร์กลาสนะฮะตัวนี้จะเป็นถังน้ำเกลือนะครับ เมื่อกรองเป็นน้ำที่สะอาดแล้วก็จะมาเก็บไว้ในถังขนาด สามพัน ลิตรใบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีปั๊มน้ำฮะตัวนี้เป็นปั๊มเก่าเขาของลูกค้านะครับ จ่ายเข้าไปในบ้านนะครับ จะพาดูวิธีการติดตั้งนะฮะ ก็จะมีนี่ครับ ด้านหลังการต่อนะฮะ มีปลั๊กไฟก็จะเป็นการต่อแบบง่ายๆนะครับ อันนี้จะเป็นตู้ตู้ไฟฮะ ก็จะเป็นเบรกเกอร์ของปั๊มน้ำสองตัว แล้วก็ของหัวอัตโนมัติหนึ่งตัวนะครับ ถังลูกนี้ก็จะถูกตั้งเวลาเอาไว้ให้ล้างตะกอนวันเว้นวันนะของตัวนี้ ส่วนของตัวนี้ของถังหินปูนก็จะถูกตั้งให้ล้างทุกเจ็ดวันนะครับ แต่ว่าทางเราได้ให้ชุดตรวจวัดค่าหินปูนกับทางลูกค้าเอาไว้ เพื่อที่จะวัดคุณภาพน้ำที่ได้ในทุกๆวันก่อน เพื่อจะได้รู้ว่าคาบในการล้างเกลือจริงๆแล้วมันใช้กี่เวลากี่วันนะครับ ตัวนี้เป็นชุดเป็นจุดแซมปิ้งน้ำนะครับ เป็นก๊อกเพื่อที่จะเก็บตัวอย่างน้ำก่อนเข้าถังเพื่อมาวัดค่าหินปูนนะครับ ปั๊มตัวนี้จะเป็นปั๊มขนาด สองร้อย วัตต์นะครับอาอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ขนาด สองร้อย วัตต์ก็ได้ อาจจะเป็นพวก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ร้อย วัตต์อะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าน้ำปั๊มน้ำที่อัดเข้าถังกรองเนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องใหญ่นะครับ แต่ว่าทางลูกค้า request ตัวนี้มาเราก็เลยเอามานะครับ ส่วนตัวปั๊มจ่ายนี่เป็นปั๊มเดิมของลูกค้า ตัวนี้จะขนาดสามร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ ก็ใช้ตัวเดิมลูกค้าอยู่นะฮะก็ลักษณะการต่อเป็นแบบนี้ก็จะไม่ยุ่งยากนะครับ ช่างที่มาติดตั้งก็จะมาติดตั้งกันสามคน ใช้เวลาหนึ่งวันก็เสร็จนะครับ ท่านไหนมีปัญหาเรื่องน้ำที่มีลักษณะแบบนี้ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่าช่างคนไหนที่อยากจะมีความรู้ในการติดตั้ง หรือว่าอยากจะไปแก้ปัญหาให้กับลูกค้าของตัวเอง หรือว่าคนในพื้นที่ของตัวเอง ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรตามด้านล่างนะครับผมถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปที่มีความรู้ดีๆให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ